คลัตช์เนี่ย
ไหนบอก
เฮ้ย กูลืม
เออไง มึงจะตบให้เป็นเกียร์ห้าแล้วไงล่ะนี่เกียร์ว่าง
ลงอีกลงอีกหน่อยนึง
มึงเดินหน้าอย่างนี้
เดี๋ยวถ้ากูขับรถมีคลัตช์เป็นเมื่อไหร่อ่ะพ่อกูจะซื้อเครื่องบินให้ขับ
เฮ้ยเฮีย
นะขึ้นหน่อยนึง ขึ้นหน่อยนึง
เป็นรถกู
ตอนแรกที่กูขับคาร์ดก่อนเลยนะเว้ยแล้วกูไม่เป็นอีกเลย
เออรถมึง หาย ขอโทษ
ดับอีกซะมั่งไอ้สัตว์
ค่อยๆ
ซ้อม
เนี่ยมึงเงี้ยเนี่ย วิ
เตอร์ไปเอาซูเมอร์มาขับอันนี้ไม่ขับแล้ว
เนี่ยมึงปล่อยไปก็ อย่างเงี้ยแล้วมึงเนี่ย
ไอ้ก๊อฟเรากราบข้างไปทำที่อะไรแตกมา
กูอยากรู้ว่า
แล้วก็ที่
มันทำรถมีคลัตช์กับไม่มีคลัตช์มาทำไมถ้าคนขับรถมีคลัตช์ไม่เป็นนะ
รถความนี้
กูก็ไปไหนไม่ได้อะสิ
เอาค่อยๆปล่อย
อันนี้กูจะบอกจริงสมัยที่กูรบที่เวียดนามอ่ะไอ้รถมีคลัตช์เนี่ยมันเพิ่งโตคนสร้างเนี่ยมันเพิ่งเกิดกันเลย
มึงก็เพิ่งเกิดมึงอะ
ไม่รู้ ไอ้ก๊อฟ
ไอ้ก๊อฟไม่รู้
ใช่ไหม
ถ้ากูจะพูดง่ายๆเลยทหารสมัยเนี้ยรุ่นน้องกูกับไอ้เบสนี่รบกันมาตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม
ถ้ามึงจับเรื่องอะไรเดี๋ยวกูฟังมึง กูฟังมึง
เฮ้ย
เอา
ตบลงตบลง
จานเลยครับ
ตบลงนี่
หาพี่โทนพี่
ขึ้นหน่อยนึงเฮ้ย
จริงๆ
นึกว่าจะเข้าไหน
เออมึงไม่ต้องเล่ามึงไปเลยมึงไปเลย เฮ้ย
เดี๋ยวออกมิกจับให้หน่อย
จะออกไง
คนชอบบอก ครับพี่
เกียร์สองอันนี้เกียร์สอง เฮ้ยเกียร์สามไงเกียร์สามอ่ะ
งัดหมดเลย
งัดหมดเลย
งัดขึ้นมาเลย
ตบทีเดียวแล้วก็งัดหมดเลย
เกียร์สามงัดขึ้น ง่าย
ง่ายไง
ต้องกำคลัตช์ใช่ไหมก๊อฟ
เฮ้ย
ถ้าเกิดรอบเครื่องมันต่ำมันต้อง
ถ้าใส่เกียร์ต้องกำคลัตช์
ถ้ารอบเครื่องมันต่ำมันก็ต้องกำ
กูว่ารถไอ้ก๊อฟไม่ดี
เออเฮีย
เอา MSX ดีกว่า
เออไม่ดี
ไอ้ควายตอนมึงถอนเกียร์มึงเอากำขาด้วยดิ
กูว่าอันนี้ขี่ง่ายกว่า MSX อยู่เลย
ทำทำไม
แล้วกูก็เชื่อกัน กูอยากรู้ว่ามันทำมาทำไมคาร์ดอ่ะ ถ้าคนขับคาร์ดไม่เป็นล่ะ
แล้วทำไมมันถึงไม่มีคลัตช์
เออ
แล้วทำไมมันถึงมีคลัตช์
แต่เอาจริง
มึงลืมไหนก่อน
เอาไม้ไปดิกูจะทุบ
กูบอกว่ายังไงเนี่ยกำปุ๊บบิด
เดี๋ยวนะกูมีเงินกูจะซื้อรถให้ก๊อฟใหม่
เนี่ย บิดบิดบิด
เอาจริงมันง่าย
มึงร้อยถอยก่อน
เดี๋ยวพุ่งชนเขาอีก
รถกูยากหรือมึงขี่ไม่ได้
ฝากไปถึงผู้ผลิตด้วยนะครับ
ฮะ
อย่าสร้างให้พวกมีคาร์ดมาเยอะกูขับไม่เป็น
ไอ้เปาไปไหนอะอาบน้ำ
ในบ้าน
เอ๊ะเอ๊ะ
มึงยังไปไม่ถึง2 เมตรเลยนะ
กล้วย
มึงสตาร์ทจนน้ำมันกูหมดอ่ะกูดูแล้วอ่ะ
ไอ้กล้วย มึงไม่สนใจก่อน
มึงก็ปล่อยดิ
ไอ้มิกเข้าไปเอาค้อนมา
มึงเลียคาร์ดดิ
มึงก็ค่อยปล่อย แล้วก็บิดตาม
มึงเลียคาร์ดดิต้น
เออ มึงเลียเลียเลีย
คนละเลีย
เอา burn คลัตช์เลยไหม
เลียบอก
เอาจริงอะสมัยที่กูขับจักรยานรุ่น Z800 กูยังไม่เป็นงี้เลยนะเว้ย
นุ่นปั่นจักรยานนุ่นมึงอะ
11 เกียร์ของกูอะ
มึงทำทำไม มึงกำทำไม
มึงกำคาร์ดตาจะมีอะไร
โอ้ต้น
เปากินนมให้หมากันอ่ะ
มึงกลับเกียร์ออโต้
ทำไมไม่เหลือให้หมามั่งอ่ะ
เฮ้ยถ้าไม่หัดอ่ะมันจะขับคลัตช์ไม่เป็นรถใหญ่มันจะลำบาก
รถใหญ่นี้ผมมีเกียร์ออโต้แล้ว
เฮ้ย
เออเชื่อมึงกูไม่เชื่อมึงละ
มึงยังเด็กรุ่นหลังอยู่ก๊อฟ กูพูดเลย ไอ้เบฟดูอยู่ปะ
ไม่มีวะ
ไอ้เบฟมึงเล่าเรื่องที่เราไปล้มที่เวียดนามดิเพื่อนไอ้เหี้ยเด็กพวกนี้มันไม่เชื่อเราวะ
13 คน ดูมึงอยู่ตอนเนี้ยดูความไร้สาระของมึงอยู่ 13
สวัสดี user ทุกท่านด้วยนะครับผม
ควายขี่รถ
นี่พบกับดีเจต้นนะครับวันนี้จะมาขับรถมีคลัตช์โชว์นะฮะ ขั้นตอนการขับรถมีคลัตช์ก็ง่ายมากเลยนะครับผม คือ
สตาร์ทให้ติดก่อนสัตว์
1 เสียบกุญแจ อันดับ2นะครับบิดขวา อันนี้ติดเพราะบิดแล้ว บิดขวาปั๊บ สตาร์ทรถนะครับผมไม่ต้องกำคลัตช์
ถ้ากำคาจะเป็นไงถ้ากำคาจะเป็นไง
สตาร์ท นับ1 ถึง 3ในใจ1 2 3อันนี้คือไม่ติดนะครับผม
เขาขี่เป็นไหมล่ะมึงไอ้เหี้ย
ในกำค้างจะเป็นยังไงกำค้างตามเป็นไง
ถ้ากำคลัตช์ครับปึ๊บลื่นอันนี้เทคนิคง่ายๆเลยถ้าลื่นให้ปล่อยคลัตช์ ไม่ลื่นนะครับผมแต่ไม่ติด
มึงไม่ต้องบิดดิ
ลุกจากคอนมาลุกจากคอน โอ้ยเฮียเหนื่อย
ไอ้ลูกบอกไอ้กาก
กูว่ามึงไม่ได้ขี่แต่มึงตัวสตาร์ทเนี่ยเอาดิ
อีน้อย
เฮ้ยอะไรวะสมศรีไอสัตว์มึงอย่าห้าว มึงเอาเพิ่งโตมาตะโกขายข้าวนี่ลูก
โอ้ ถึงไหนวะเนี่ย
ไอ้มิกโชว์ให้มันดูดิ
ไอเด็กหมอเนี่ย
กูก็จำไม่ได้แล้ว
โลควย
ใครไอ้ลุกอยู่เหรอ
ไอ้ลุกบอกไอ้กาก
ไอ้ลุกจำไว้สัตว์กูจะสอนว่ารถ
ถนน
อย่า
มีคลัตช์ขับไง
อยู่นู่นถนนอยู่นู่น
เดี๋ยวรถมึงพุ่งมากู
เดี๋ยวจะบุกเข้าบ้าน
เปลี่ยนแล้วกูว่าทางนั้นมันยาวไปมันยาวแล้วจะทำให้ขี่ยาก
มึงให้พ้นหน้าบ้านก่อนเนอะ
แล้วตอนชะลอทำไงวะ
กำคาร์ดอีก
กำคาแล้วก็ผ่อน
มึงปล่อยเยอะเกินอ่ะมึง
ทำคลัตช์แล้วผ่อนแล้วพอแล้วทีนี้ก็ปล่อยคลัตช์แล้วก็เร่งอะนะ
ไม่ออกมึงจะเอาค้อนมา ไม่ไหวแล้ว
ใช่ไหมก๊อฟ
พอเลิก
กำคลัตช์แล้วก็ผ่อนแล้วก็เร่งอะนะไม่ต้องมา
ผ่อน ดาวก่อนแล้วค่อยได้ผ่อน
พอเลิกแล้วก๊อฟเหนื่อย
โอ้โห
ไอ้มิกโชว์ดิ
อันนี้แค่
นี่
เดี๋ยวสตาร์ทจะติดหรือเปล่าโอ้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 
เดี๋ยวมิกโชว์
อย่างแรกต้องเอา
แน่ไงได้ไง
อย่างแรกต้องดูเกียร์ก่อนครับอย่างแรกต้องดูเกียร์ก่อน
อ๋อเหรอ
ไอสัตว์อันนี้กูซ้อมไอ้เหี้ย
ไอ้ต้นมึงเล่นไอ้นี่ที่มันมีกุญแจนั่นนั่น
เออนี่
โอ้กำคลัตช์ทำไม
มึงจะล้าทำไม
ระวังหมากูออก
ไงต้นมึงดูนี่มึงดูนี่
เน่เน่มึงดูกูไหนต้นเดี๋ยวมึงดูกูเฮ้ยมึงกดลงนะ
มึงดูนี่
ตบทีเดียวแล้วที่เหลืองัดหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเตอร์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 
<laughs> ไปอย่างสงบ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวหมากูออก ไอ้เป้าจับหมาดิ
เราจะหมายที่สาวแซ่บ800ออก
สองตัวเลยเนาะ ไม่เป็นแล้วครับ
ออกมา กล้วยลบ
กำ
กูดูอยู่ดูคาร์ดอยู่
ไม่สุดเลย
โซ่มันอยู่ไหนวะ
ทำไมมันทำไม่สุดเลยวะ
อยู่ในบ้านน่ะหน้าตรง
โอเคยังไม่สุด
เสาอะ
จะลองเหรอ
ทำสุดเนี่ยนะ
เออแล้วตบลงเกียร์หนึ่ง
รอรถไปก่อนดีกว่า
เออเขาต่อยเขาเป็นปีตาม บิด
ไอ้ต้น
ถ้ามันไปปุ๊บมึงบิดเลย
ผมว่ามึงต้องไปเอาค้อนมาจริงๆแล้ว
ถ้ามันไปแล้วมึงก็บิดเลย
ไม่มึงลองกับคันนี้กูได้ นั่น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 
แน่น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 
เฮ้ย
ไปแล้ว มันไปแล้ว
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แล้วมันก็ต้องรอเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งขี่กลับจากตรงนู้นอ่ะ ถอนเกียร์ก่อนถอนเกียร์ก่อนเหลือเกียร์หนึ่ง
ไอ้ที่ลุกไปยังวะลุก
<laughs>
อีฝน
ไปไหนแล้ววะ แล้วรถพี่กูจอดข้างนอกไปไหนวะ ดูมิก
โหเหี้ยเหม็นเสื้อตัวเองที่หมาย
มันตกลงเรื่องอะไรวะ
เฮ้ยเอาขาตั้งขึ้นก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวตามไปก่อน
เอาตกใจนึกว่าหมาหลุด
มึงจบเนาะ
ดัน
นี่
มึงไประบายสีที่ห้องมึงเนี่ย
มึงแข่งกับตัวนี้กูเปล่ามึงแข่งกับบางแก้วกูเปล่า
นั่นนั่นนั่น
ว่าไงนิชคร
อ้าวดับ
สวัสดี user ทุกท่านด้วยนะครับผม
คุยอะไรเนยกดอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวก่อนที่สุดแล้วมันเกียร์
เอาไปไหนล่ะ มันอยู่นู่น นี่ดูตัวแรงนี่โอ้โห
อันนี้ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะพูดเลย
ไอ้ต้นมึงปั่นไปดูไอ้เหี้ยมิกดิ
จัดเลยไอ้มิก
ไม่เข้าเกียร์ด้วยนะ
เพื่อนแต่ละคนแม่งขี่อยู่สองเกียร์เกียร์หนึ่งกับเกียร์สอง
มึงเข้าเกียร์ด้วยดิ เนี่ย
ไม่กำคันเลยนะ
กูว่าวันเนี้ยกูจะโดนเพื่อนบ้านกระทืบไปด้วย
กูว่ามึงชวนมันไประบายสีเถอะ ชวนกูว่าเราระดมคนเลยเข้าไประบายสีทั้งหมดเลย
ตอนแรกเราจะระบายสี
ใครกดวะด้า ไอเดียเหรอ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เมียกูเข้ามาดูปะเนี่ย
เธอกูอยากขี่รถใหญ่
อะไร
อยากขี่รถใหญ่
ขี่ล่ะ
เออเฮ้ย
ลองหัดวะล่ะ
กูขี่กูเอา
ลองหัดไหนล่ะ
ต้น กูได้กูเคยขี่รถพี่เบนซ์
มึงจะหัดขี่ตรงไหนล่ะมันเป็นทางหมู่บ้าน <laughs> เข็นเท่กว่า โอ้ยใจเย็นๆใจเย็น <laughs> ก็เต็มเลย ไม่สับ
สายหมอบตัวจริง
ใครมาอีกวะนะ
เออเฮียตะความ
ไประบายสีเถอะพวกมึงอะ
ระบาย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นมไอ้นม
เป็นเหี้ยเลย
โอ้ยเฮ้ยกูลืมไปแล้วไอ้ต้น
เออรถกู
ขางจริงติดคันเร่งไอ้ติดคันสตาร์ท
มึงไป
เหี้ย อันนี้ก่อนเฮ้ยมันเหี้ย
นี่แหละบอกแล้ว เพราะว่าอันนี้เป็นวิธีที่ว่าดูดมาก่อนแล้วมาขี่รถนะครับ ก็จะเป็นมันจะเป็นอย่างนี้
ดูดก่อนดีครับ
ไปเดี๋ยวเข้าไปร้องเพลงให้ฟัง
ไปพากูไป
เร็วเร็ว เข้าบ้านไหม พอจบเพียงเท่านี้ครับผม
อันนี้สมัย